ถึงจะเป็นตำรวจ แต่เขาก็มักจะทำตัวเหลวไหล แม้แต่ต่อหน้าหัวหน้า เขาก็ไม่ยอมสำรวมกิริยา ยังกล้าพูดหยอกล้ออีก ปากกาของคุณดูดีมีรสนิยมนะครับ ขอบคุณครับ เชิญพูดต่อเลยครับ แกต้องมีมันถึงจะดูเป็นผู้ชาย เหมือนหัวหน้าโดนเหยียบหางพรั่งพรูเรื่องพฤติกรรมรุนแรงในอดีตของผู้ชายคนนั้นออกมาทันที และขู่เขาว่าถ้ายังอยากเป็นตำรวจอยู่ ก็ทำตัวให้มันดีๆหน่อย แต่ไม่นึกเลยว่า ผู้ชายที่ตอนแรกทำท่าไม่แยแส หลังจากได้ยินที่พูด จึงลุกขึ้นยืนในทันที แล้วเดินตรงไปหาหัวหน้าของเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะคว้าคอเสื้อของอีกฝ่ายแล้วข่มขู่ว่า ฉันจะเป็นได้แค่ตำรวจเท่านั้น ถ้าไล่ฉันออก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะทำอะไรลงไป เจสันที่กำลังโกรธอยู่แล้ว เพิ่งกลับถึงบ้าน ฉันเห็นพวกอันธพาลไม่กี่คนกำลังเดินวงเวียนอยู่แถวรถของฉัน ฉันไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้าไม้เบสบอลแล้วเดินตรงไปหาพวกมัน และตอนที่เข้าไปใกล้ ฉันยังถามด้วยความหวังดีว่าพวกมันต้องการความช่วยเหลือไหม แต่เจ้าพวกอันธพาลโง่เง่าพวกนี้ กลับขู่ฉัน แต่พวกมันไม่รู้เลยว่า เจสันแสดงความไม่พอใจออกมาด้วยการกระทำ จากนั้นก็ใช้ไม้เบสบอลชี้ไปที่หนึ่งในนั้น และเริ่มสั่งสอน แต่ในตอนนั้นพวกอันธพาลที่เพิ่งโดนตี พยายามดิ้นรนลุกขึ้นยืน แต่เจสันก็ฟาดหัวมันลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ เมื่ออีกสองคนคิดจะสู้กลับ แต่เจสันกลับพูดเยาะเย้ยเรื่องมีดคัตเตอร์ของอีกฝ่ายว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่วินาทีถัดมา หลังจากจัดการพวกนั้นได้อย่างรวดเร็ว เจสันยังพูดจาทิ่มแทงใจดำอีกว่า เลือกคู่ต่อสู้ผิดก็ว่าไปอย่าง แต่อย่างน้อยก็น่าจะเลือกอาวุธให้ถูกต้องหน่อยนะ ก่อนไปยังไม่ลืมซ้ำเติมหมอนั่นเข้าให้อีกดอก แต่เจสันคงไม่คาดคิดว่า ด้วยนิสัยบ้าบิ่นไม่กลัวใครของเขา กลับทำให้สถานีตำรวจที่เขาทำงานอยู่ ต้องตกอยู่ในวิกฤตที่น่ากลัว วันรุ่งขึ้น วีรกรรมอันน่าทึ่งของเจสัน ก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ผู้กำกับด้วยความโกรธจึงถามเจสันว่า จะเพลาเพลาลงบ้างได้ไหม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำอธิบาย แบบหน้าด้านๆของเจสัน หลังจากฟังคำอธิบายไร้ยางอายที่ดูจริงจังของอีกฝ่าย ผู้กำกับก็รู้สึกเหมือนกินแมลงวันเข้าไป และจากไปด้วยความอัดอั้น ฉันนึกว่าเวลาจะผ่านไป อย่างเรียบง่ายด้วยการพูดคุยเล่นกัน แต่ไม่คาดคิดว่าในคืนนั้น ตำรวจหญิงนายหนึ่งกำลังลาดตระเวนอยู่บนถนน ก็ถูกยิงที่คอในระยะประชิด ไม่นานนักการที่ตำรวจหญิงถูกยิงเสียชีวิตโดยไม่มีความผิด ก็ทำลายความสงบสุขของสถานีตำรวจ และเจสันก็กลายเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบการสืบสวนคดีนี้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังสืบสวนคดีนี้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ชื่อลูเทอร์ แต่กลับได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิด จากบทสนทนาเขาได้รู้ว่า อีกฝ่ายคือฆาตกรในคดียิงกันเมื่อคืน และได้รู้จากอีกฝ่ายว่า จะมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตามลูเทอร์ไม่ได้แจ้งตำรวจ แต่กลับเลือกที่จะเพิกเฉยเพื่อให้ได้ข่าวเด็ด เป็นเช่นนี้เอง ฆาตกรที่ดูเหมือนคนวิกลจริตคนนี้ ได้ลงมือก่อเหตุครั้งที่สอง เขาเดินเข้าไปหาตำรวจที่รถตำรวจด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และในขณะที่คุยกันแบบงงๆกับตำรวจ เขาก็ชักปืนออกมา ภายในช่วงเวลาสั้นๆมีตำรวจสองนายเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ทำให้ทั้งสถานีตำรวจตกอยู่ในบรรยากาศที่ตึงเครียดสิ่งที่ทำให้ทุกคนลำบากใจคือ หลังจากสืบสวนกันอย่างละเอียดแล้วพวกเขาก็ยังไม่พบเบาะแสอะไรที่เป็นประโยชน์เลยรู้แค่เพียงรุ่นของปืนที่คนร้ายใช้ด้วยความจำเป็นเจสันจึงต้องเค้นเอาข้อมูล เกี่ยวกับทุกคนที่ซื้อปืนรุ่นทรูดจากผู้ขายแล้วใช้วิธีที่แสนจะเชยที่สุดตรวจสอบทุกบ้านขณะที่สารวัตรล็อกคนใหม่กำลังตรวจสอบอยู่เจสันกลับพบคนหนึ่งที่อาจรู้ข่าวจากสนามมวยใต้ดิน เขาจึงนัดพบคนคนนั้นที่บาร์แต่การกระทำของเจสันหลังจากนั้นทำให้ชายจรจัดคนนั้นตกตะลึงเดิมทีเขาแค่ต้องการค่าหัวแต่ไม่ทันตั้งตัวเจสันก็บีบเข่าฉันอย่างแรง ตาแก่นี่ยังจะเอาอีกเหรอ ที่ร้ายไปกว่านั้นคือแม้แต่ค่าเหล้าก็เป็นคนจรจัดคนนี้ที่จ่าย ส่วนที่เหลือถือเป็นทิป ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อคนจรจัดพูดถึงบุคคลต้องสงสัยและขอค่าตอบแทนอีกครั้ง เจสันกลับพูดอย่างหน้าด้านๆว่าฉันยกมันฝรั่งทอดให้แกหมดแล้วไอ้คนโลภ ยังจะเอาอะไรอีกแต่เจสันไม่รู้เลยว่าก็เพราะเขามีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้เอง ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะจับคนร้ายได้ในทันที ในคืนวันนั้นเจสันที่ยังคงไม่มีเบาะแสอะไรเลย ได้พบกับโรเบิร์ตอดีตสารวัตรที่กำลังพักร้อนอยู่บ้าน และเป็นเพื่อนเก่าเพื่อระบายความทุกข์พวกเขาทั้งสองดื่มกันอย่างสนุกสนานแต่เจสันไม่เคยคิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เจอเพื่อนของเขา วันรุ่งขึ้นเจสันได้ไปกับสารวัตรคนใหม่ ล็อกเพื่อตรวจสอบผู้ที่ซื้อความจริง และเป้าหมายแรกของการเดินทางครั้งนี้คือชายคนหนึ่งที่ชื่อเบสแต่พวกเขาไม่รู้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าคือฆาตกรหลังจากค้นหาอยู่นานเจสันและเพื่อนก็ไม่พบอะไรเลยแต่เจสันรู้สึกว่าเบสดูคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเห็นว่าค้นหาอะไรไม่เจอ ทั้งสองคนจึงได้สอบถามเบสตามปกติทันใดนั้นเองเจสันก็นึกขึ้นได้ว่าเคยเจอเบสที่ไหน แกนี่มันไอเด็กเกเรที่โต๊ะสนุกเกอร์นี่ ดูเหมือนแกจะหายดีแล้วนะ พูดจบเจสันก็ออกไปกับล็อกส่วนคำพูดของเจสันเมื่อครู่นั่นคือความเจ็บปวดที่เบสต้องทนมาโดยตลอดความรุนแรงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้เมื่อพวกเขาทั้งสองคนเดินออกมาจากตึกกลับไม่ทันสังเกตเห็นคนจรจัดน่าสงสารที่อยู่ไกลออกไปกำลังจับตาดูอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันเบสรู้สึกถึงอันตรายรีบเก็บข้าวของ แล้วรีบออกจากที่พักไป และเมื่อเบสปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็สะกดรอยตามสารวัตรโรเบิร์ตไปติดๆเขาใช้ถังดับเพลิงฟาดกล้องวงจรปิดจนเบนไปจากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบน ในตอนนั้นโรเบิร์ตยังไม่รู้ตัวว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาหลังจากที่เขาได้ยินเสียงเคาะประตูเปิดประตูด้วยความสงสัยแต่ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่รอเขาอยู่คือปากกระบอกปืนสีดำทะมึน ถึงแม้จะถูกปืนจ่อหัวในฐานะสารวัตรอาวุโส เขาก็ยังคว้าโอกาสเข้าต่อสู้กับเบสแต่โรเบิร์ตก็แก่แล้วสู้เบสที่ยังหนุ่มแน่นไม่ได้พ่ายแพ้ในเวลาอันรวดเร็วเขาพยายามคลานไปที่กล่องเครื่องมือหยิบค้อนออกมาเพื่อจะตอบโต้ แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังแย่งกัน เบสกัดเข้าที่มือของโรเบิร์ต หลังจากจัดการสารวัตรใหญ่ได้แล้ว ไอ้หมอนี่กลับทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่งลงบนโซฟาข้างๆศพกินมันฝรั่งทอดแผ่นไปพลางดูทีวีไปพลาง จากนั้นก็ยังไม่รีบร้อนล้างคราบเลือดบนตัวออก หลังจากหยิบเอาบัตรประจำตัวตำรวจของอีกฝ่ายไปแล้ว เขาก็จุดไฟเผาที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ เขาไม่ได้หนีออกจากที่นั่นทันที แต่กลับอยู่ข้างล่างที่เต็มไปด้วยพนักงานดับเพลิงและตำรวจ แล้วโทรหาลูเทอร์บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ และอธิบายรายละเอียดขั้นตอนการก่อเหตุของตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามฟัง พร้อมกับตั้งฉายาเท่ๆให้ตัวเองด้วย เรียกผมว่าสายฟ้า ในขณะเดียวกัน เจสันที่เพิ่งกลับมาถึงสถานีตำรวจ ก็ได้ยินข่าวการตายของเพื่อนเก่าจากล็อก เขาไม่อยากจะเชื่อ คนที่เพิ่งคุยหัวเราะกันอยู่เมื่อวาน เพิ่งบอกว่าไม่มีก็ไม่มีแล้ว เขาเต็มไปด้วยความโกรธ ผลักนักข่าวที่ขวางอยู่หน้าสถานีตำรวจ มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับล็อก แต่หลังจากถูกไฟไหม้ ที่เกิดเหตุก็ไม่เหลืออะไรที่มีประโยชน์ เหลือเพียงเศษผ้าที่มีตราสัญลักษณ์ยิม อย่างไรก็ตามเจสันได้สอบถาม พบว่าเศษผ้าชิ้นนี้ไม่ใช่ของโรเบิร์ต ทำให้เขานึกถึงข้อสงสัยที่คนจรจัดพูดขึ้นมาทันที แต่พอพวกเขากลับไปที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะสืบค้นเพิ่มเติม ก็บังเอิญเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ ล็อกโกรธมาก ทั้งที่ปิดข่าวแล้วแท้ๆ แต่กลับปรากฏในหนังสือพิมพ์เร็วขนาดนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังยุ่งหัวหมุน เบสที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว ได้ขับรถกลับมาที่ลานจอดรถใต้ดิน เขาเอาของที่นำมาจากที่เกิดเหตุ ยัดใส่ไว้ในรถอีกคัน จากนั้นก็จากไปอย่างสง่าผ่าเผย แต่เขาเพิ่งจะไป ก็มีคนมาเปิดท้ายรถของเขา ไม่น่าแปลกใจเลย ความลับของเบสถูกคนจรจัดรู้เข้า แต่หมอนี่กลับไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเจสัน กลับเลือกที่จะขายข่าวนี้ให้กับบรรณาธิการไร้จรรยาบรรณคนนั้น แต่คนจรจัดคงไม่คาดคิดว่า เขาจะต้องจ่ายอะไรบ้างสำหรับความโลภของตัวเอง ในไม่ช้าคนชั่วสองคนนี้ ปรากฏตัวที่ลานจอดรถใต้ดิน แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเปิดท้ายรถ กลับไม่ทันสังเกตเห็นดวงตาคู่หนึ่งในระยะไกลกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ในเวลาเดียวกัน เจสันที่สถานีตำรวจ ได้รวบรวมเบาะแสต่างๆ และตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเบส จากข้อมูล เขาไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ เป็นเพียงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายมีปัญหา ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอย่างหนัก คดีฆาตกรรมที่บาร์แห่งหนึ่งทำให้เขาต้องวางมือจากเรื่องที่ทำอยู่ และเมื่อเจสันมาถึงที่เกิดเหตุ ยังมีอารมณ์มาเล่นลิ้นกับบาร์เทนเดอร์อีกนะ ใส่น้ำแข็งไหมครับคุณผู้ชาย ห้าปอนด์ครับขอบคุณครับ หลังจากดื่มหมดเจสันก็พูดว่า คุณบอกเองนะว่า ร้านคุณปิดแล้ว ทิ้งให้บาร์เทนเดอร์ยืนงงเป็นไก่ตาแตก จากนั้นเขาก็เดินไปหาบรรณาธิการที่แจ้งความ ถึงแม้ว่าเขาจะรังเกียจผู้ชายคนนี้มาก แต่เพื่อที่จะสืบคดี เขาก็ยังพยายามควบคุมตัวเอง หลังจากได้ข้อมูลมา พวกเขาก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ในโรงรถ จากนั้นพวกเขารีบรุดไปยังสถานที่นั้นทันที เมื่อเปิดท้ายรถ กลับพบว่ามาสายไปเสียแล้ว ทุกอย่างถูกย้ายไปหมดแล้ว และในตอนนั้นเอง เจสันก็เห็นกล้องวงจรปิดที่เสาข้างๆ แต่เมื่อพวกเขาสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงรถ กลับพบว่ากล้องวงจรปิดนั้นเป็นแค่ของหลอกๆ ด้วยความจนปัญญา พวกเขาจึงต้องกลับไปที่สถานี ส่วนเจสันก็นั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์คนเดียว ครุ่นคิดอยู่กับข้อมูลของเบส ทันใดนั้น เขามองไปที่ตำรวจหญิงที่เดินเข้ามาใกล้ แล้วเล่าสิ่งที่เขาค้นพบ ผมตรวจสอบรายชื่อตำรวจที่เคยจับกุมเบส บังเอิญพบว่าคนแรกที่จับกุมเขา ก็คือตำรวจหญิงที่ถูกฆ่าเมื่อไม่นานมานี้ จริงด้วยสิ ต่อมาตำรวจหญิงได้รวบรวมข้อมูลของตำรวจทุกคนที่เคยจับกุมเบส พวกเขาต้องตกใจเมื่อพบว่า ตำรวจสามนายแรกที่ถูกฆ่าล้วนเป็นคนที่เคยจับกุมเบสมาก่อน และคนต่อไปที่เคยจับกุมเบส คือตำรวจหญิงผิวสีชื่อลิซ่า พวกเขารู้สึกได้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ทันที จึงรีบเรียกกำลังตำรวจไปเสริม ส่วนเจสันก็โทรหาลิซ่า ในขณะเดียวกัน ลิซ่ากำลังจะเปิดประตูบ้าน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แต่ในตอนนั้น จากนั้นทั้งสองคนก็ชุลมุน กลิ้งตกบันไดไปด้วยกัน แต่เบสกลับลุกขึ้นยืนก่อนใคร และยกค้อนในมือขึ้น ในวินาทีสุดท้ายนั้น อย่างไรก็ตามเด็กชายผู้กล้าหาญคนนี้ กลับถูกเบสฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และในตอนนั้นเอง เสียงไซเรนดังมาแต่ไกล ทำให้เบสหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุน แต่เขากลับไม่รู้สึกท้อแท้ที่พลาดเป้า ตรงกันข้ามเขากลับเต้นรำอยู่กลางถนน จากนั้นก็ขึ้นแท็กซี่ ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อเข้าพัก วันรุ่งขึ้น เจสันและล็อกก็พังประตูบ้านของเบส แต่ที่นั่นกลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่แล้ว พวกเขาทำอะไรไม่ได้ พวกเขาออกหมายจับเบส ไม่นานพวกเขาก็ได้เบาะแสจากคนขับรถเมื่อคืน และตามไปที่โรงแรมที่เบสพักอยู่ แต่พอพังประตูเข้าไป ก็พบว่าเบสหนีไปแล้ว จากนั้นเจสันก็เริ่มไล่ล่า การไล่ล่าสุดระทึกก็เริ่มขึ้น โชว์ลีลาปากัวอย่างเต็มที่ ทั้งสองคนวิ่งกันเหมือนมาวิ่งไม่มีหมดแรง ผมรู้สึกว่าพวกเขาวิ่งกันข้ามครึ่งเมืองได้ สุดท้ายมาหยุดกันที่รางรถไฟ เจสันสกัดเบสไว้ได้ แต่เบสกลับเดินเข้าหาเจสันช้าๆ แถมยังยิ้มเยาะเย้ยอีก เจสันที่ตั้งใจจะซัดเบสให้หนัก กลับถูกตำรวจที่ตามมาคว้าตัวไว้ จากนั้นเบสก็ถูกตำรวจคนอื่นๆ พาตัวไป แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวกลับไม่ราบรื่นอย่างที่คิด ถึงแม้พวกเขาจะจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว แต่หลักฐานทั้งหมดก็ยังไม่เพียงพอที่จะเอาผิดเขาได้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วใกล้จะถึงกำหนดเวลาควบคุมตัวสูงสุดแล้ว แต่พวกเขาก็ยังหาหลักฐานที่ชัดเจนไม่ได้ แต่เจสันไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ ในคืนนั้นขณะดื่มกับล็อก ผมก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ หลังจากลาล็อกแล้ว ผมก็ตรงไปที่ห้องขัง จ้องมองเขาเขม็ง แล้วพูดว่า ฉันรู้ว่าครั้งที่แล้วตอนเล่นบิลเลียดนายเสียหน้า เลยมาแก้แค้นพวกเรา แต่ใครจะสนกันล่ะ นายก็แค่ตัวตลก และคำพูดถากถางทั้งหมดนั่น มันก็แค่การปูทางไปสู่จุดประสงค์ของเขา วันรุ่งขึ้น เบสพร้อมกับทนายความ เดินออกมาจากสถานีตำรวจอย่างองอาจ ไม่คิดเลยว่าปีศาจร้ายจะดูเหมือนวีรบุรุษ ถูกยกย่องจากผู้คนมากมาย ฉากที่แสนประชดประชันนี้ทำให้ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์น่าเสียไปตามๆกัน แต่การตัดสินที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น วันนี้ ในงานศพของสารวัตรโรเบิร์ตเหล่าตำรวจต่างมาร่วมส่งโรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทว่าในตอนนั้น เบสในชุดตำรวจก็ได้แฝงตัว เข้าไปในกลุ่มคนอย่างเงียบๆ และสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่เจสันตลอดเวลา ทันใดนั้นหลังจากที่เจสันได้รับข้อความ เขาก็หันหลังกลับและเดินออกไปจากตรงนั้น เมื่อเบสเห็นแบบนั้น เขาก็แอบตามเจสันไปอย่างเงียบๆ แต่เบสไม่ทันได้คิด ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของอีกฝ่ายแล้ว ไม่นานเจสันก็มาถึง โรงจอดรถที่ไม่มีกล้องวงจรปิด และมุ่งหน้าไปยังดาดฟ้า เบสก็ตามไปติดๆ เมื่อทั้งสองฝ่ายมาถึงดาดฟ้า เบสก็เล็งปืนไปที่เจสัน แต่เมื่ออีกฝ่ายหันกลับมา เขากลับพบว่านั่นไม่ใช่เจสัน ในตอนนั้นเอง ตอนแรกเบสไม่ยอมรับ เขาชักมีดออกมาหวังจะสู้กับเจสันสักสองสามท่า แต่สิ่งที่รอเขาอยู่คือการถูกซ้อมอย่างหนัก เมื่อเห็นว่าสู้ไม่ได้ เบสจึงคิดจะใช้สถานะตำรวจของเจสัน ขู่เขาว่าอย่าใช้สารเตี้ย แต่เจสันไม่สนใจ ถึงเจสันจะมีนิสัยหัวรั้นไปบ้าง แต่เมื่อต้องเลือกระหว่างถูกกับผิด เขาก็ยังเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ ถึงจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเขาก็เถอะ แต่ผลลัพธ์ก็น่าพอใจอย่างมาก